วันนี้ครับผมจะพาคุณไปดูสถานที่ทรมานตนและสถานที่ประสูติขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในศาสนาพุทธครับว่า ทั้งสองสถานที่ตรงนี้เป็นยังไงและที่สำคัญครับเมื่อพระองค์เดินทางออกจากกรุงกบิลพัสไปแล้วนั้นพระองค์ไปยังไงและไปทรมานยังไงเราจะไปดูครับว่าวิถีชีวิตของชาวอินเดีย
แต่ว่าเขาขา ว่าได้ขากัน
ที่อยู่ในประเทศอินเดียนั้น
เดี๋ยวรถตำรวจมาควบคุมการแสดง
คุณ จะ สามารถเดินทางได้ไหมกับการเดินทางครั้งนี้ของผมครับ วิถีชีวิตคนเราครับก็ไม่แตกต่างกันครับไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดก็ตามในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์อิสลาม เราก็สามารถที่จะนับถือได้ครับ ศาสนาเริ่มต้นของมนุษย์ครับเขาบอกว่ามาจากศาสนาฮินดูแต่นั่นก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อที่เขาบอกว่าเป็นศาสนาแรกของมนุษย์แต่มันก็ไม่ใช่อยู่ดีแหละสิ่งที่เราจะสามารถอยู่ได้บนโลกใบนี้ก็คือว่าเราจะทำความดียังไงให้เกิดประโยชน์กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน สิ่งที่ทุกศาสนาสอนครับสอนให้คนทำความดีครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมจะพาไปก็คือลุมพินีวันนี่แหละครับที่เป็นสถานที่ที่รัฐบาลเนปาลเนี่ยทนุบำรุงรักษามาให้เราได้ไปเยี่ยมชมณปัจจุบันนี้ครับสถานที่ตรงนี้เนี่ยก็ต้องเสียค่าบริการเข้าไปครับเพราะว่าต้องมีการทนุบำรุงหรือว่าศาสนสถานนี้ก็ต้องมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลครับเพราะว่าต้องมีค่าใช้จ่ายในการทนุบำรุงครับไม่ว่าจะคน ต่างชาติไม่ว่าจะคนอินเดียเนปาลก็ต้องเสียค่าบริการเข้าไปครับให้เข้าใจว่าสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาจุดแรกก็คือลุมพินีวันนี่แหละครับซึ่งลุมพินีวันเนี่ยทางรัฐบาลเนปาลเนี่ยก็ได้สร้างพระวิหารครับก็คือครอบสถานที่ประสูติ ของเจ้าชายน้อยที่ประสูติที่นี่ครับตามความเชื่อเนี่ยที่มีเล่าสืบสืบต่อๆกันมาก็คือว่าเมื่อเจ้าชายน้อยสิทธัตถะประสูติออกมาพระนางมหาสิริมายาเนี่ยก็เหนี่ยวต้นสาระไว้ในลักษณะยืนนะครับเจ้าชายน้อยก็ประสูติออกมาแล้วก็เดินได้เจ็ดก้าวสิ่งนี้แหละครับที่ทำให้ผมอยากรู้ว่าใช่หรือไม่แต่สิ่งที่จะใช่หรือไม่นั้นเราก็ต้องค้นหาคำตอบด้วยตัวเองครับสถานที่ตรงนี้ครับเป็นสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างไงอยากให้เราไปสัมผัสอยากให้เราไประลึกนึกถึง องค์แม่ของพระพุทธเจ้าหรือพระนางมหาสิริมายานี่แหละครับเป็นอุทยาน ที่อยู่ระหว่างกลางกับกรุงกบิลพัสและเทวหะครับ จากตรงนี้ครับเราจะพาย้อนกลับไปยังกรุงกบิลพัสครับเมื่อเจ้าชายน้อยก็เติบโตถูกเลี้ยงดูมาในพระราชวังครับพระราชวังตรงนี้เนี่ย พระเจ้าสุโธทนะเนี่ยก็สร้างสถานที่ตรงนี้เนี่ยเพื่อที่จะให้เจ้าชายเนี่ยครับได้เสวยสุข เพื่อที่จะให้เจ้าชายเนี่ยลืมคำทำนายครับ ที่เหล่าพราหมณ์ฤาษีมหาดาบสต่างๆเนี่ยได้ทำนายไว้ครับว่าเมื่อโตขึ้น เจ้าชายน้อยก็จะกลายเป็นมหาบุรุษหรือเป็น พระพุทธเจ้านี่แหละครับพระเจ้าสุโธทนะก็พยายามทำทุกวิถีทางครับเพื่อที่จะให้ เจ้าชายสิทธัตถะนี่แหละครับไม่ให้ออกบวชครับเป็นพระพุทธเจ้า แต่สิ่งกระใดนั้น พระพุทธเจ้าก็ได้เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ให้เราได้กราบไหว้จากเจ้าชายที่มีทรัพย์สมบัติมหาศาลพระราชวังอันยิ่งใหญ่เนี่ยทำไมเจ้าชายถึง ออกจากพระราชวังที่มีความสุขสบาย ไปสู่เส้นทางของมุนีครับการสำรวจเหมือนกับทุกคนที่สำรวจครับวันนี้ผมอยู่ที่ กรุงกบิลพัสครับกับการเดินทางที่จะพาคุณเนี่ย เดินทางตามหาความเชื่อของมหาบุรุษที่ชื่อว่าสิทธัตถะครับที่นี่คือกรุงกบิลพัสครับที่ยังมีนักขุดค้นยังค้นเรื่องราวของโบราณคดีของกรุงกบิลพัสเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีก็ยังขุดค้นอยู่ในปัจจุบันครับวันนี้ผมจะเดินทางตามเส้นทาง ของพระพุทธศาสนาพุทธครับก็คือศาสนาพุทธเดินทางยังไงเราจะเดินทางออกจากกรุงกบิลพัสครับเพื่อที่จะเดินทางตามเส้นทางขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับไม่ได้เดินทางเหมือนนักสำรวจทั่วไปครับแต่เราอยากรู้ว่าเส้นทางของพระพุทธองค์เป็นยังไงเอาแบบสั้นๆให้รู้เรื่องราวจากกรุงกบิลพัสแห่งนี้ครับ ผมจะเดินทางตามเส้นทางนี้ครับจากพระราชวังกบิลพัสครับผมจะออกเดินทางด้วยรถครับที่มีเพื่อนชาวอินเดียนี่แหละครับพาผมที่จะเดินทางไปยังสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาต่อไปครับเราจะเดินทางด้วยรถเก๋งเนี่ยแหละครับหรือว่าที่เรียกว่าอินโนวานะครับข้ามจากชายแดนเนปาลไปสู่อินเดียครับซึ่งเส้นทางจากเนปาลไปสู่อินเดียนั้นเป็นเส้นทางที่สะดวกสบายครับซึ่งจะแตกต่างจากเมื่อก่อนอย่างสิ้นเชิงครับถ้าเมื่อก่อนเนี่ยบอกว่าการเดินทางอยู่ในประเทศอินเดียนั้นโอ้โหแสนยากลำบากเสียเหลือเกินแต่ปัจจุบันนี้ครับบอกได้เลยว่าการเดินทางของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะสะดวกสบายไปแบบ private ก็ได้ไปเป็นแบบหมู่คณะก็ได้ครับโดยที่เราก็มีไกด์ที่จะพานำทางเราไปหรือไม่ต้องใช้ไกด์ก็ได้ครับใช้เพียงคนขับรถ ก็สามารถนำพาเราเดินทางไปในสถานที่ต่างๆอย่างเส้นทางที่เราจะไปแสวงบุญได้ครับและเส้นทางที่ผมกำลังจะไปนี้ก็คือเป็นเส้นทางที่จะได้เห็นว่า สถานที่ พระพุทธเจ้าทรมานตนเนี่ยเป็นยังไงเราก็จะไปดูครับว่า สถานที่ตรงนี้เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะขี่ม้ากันตกะออกมาแล้วเนี่ยพระองค์ได้ไปปลงผมณสถานที่ใดและพระองค์เดินทางต่อยังไงเราจะได้เห็นครับกับการเดินทางของเราในครั้งนี้ครับ การเดินทางครั้งนี้ของผมครับเดินทางมาที่ด่านชายแดนระหว่างอินเดียและเนปาลครับคุณก็ต้องเตรียมเอกสารทั้งหมดให้ซีร็อกเป็นแผ่นเอกสารนะครับไม่ว่าจะตั๋วเครื่องบินที่พักโรงแรมหรือหน้าพาสปอร์ตของคุณสำคัญครับทางเนปาลเขาต้องการเรื่องของวัคซีนโควิดอยู่นะครับเตรียมเอกสารให้พร้อมเราก็เดินทางข้ามชายแดนไปสู่อินเดียได้เลยครับ จากนี้ครับเราก็จะเดินทางเข้าสู่ประเทศอินเดียครับ เพื่อที่จะไปยังเส้นทางที่ พระพุทธองค์ครับเดินทางออกจากกรุงกบิลพัสนี่แหละแล้วก็ขี่ม้ากันตากะนี่แหละในความเชื่อของคนฮินดูสมัยก่อนเนี่ยเวลาขี่ม้าเนี่ยม้าจะนำพาไปครับไปสุดที่ไหนก็เอาถึงที่นั่นล่ะครับนี่คือเรื่องราวที่เราจะไป ตามเส้นทางของเจ้าชายสิทธัตถะเพื่อที่จะออกบวชเป็นพระพุทธเจ้าครับ ไปอินเดียเด้อปัตตานีเด้อไป โอเคป่ะหมอ ฮะ
เป็นเป็นเป็น
โอ้เวทบ่ อันนี้เรากำลังสิออกจากเนปาลไปอินเดียครับ นะครับ เมื่อเดินทางมาถึงแล้วครับในดินแดนของอินเดียหรือว่าในแดนของการทรมานตนคุณก็จะได้เห็นครับว่าเส้นทางเส้นนี้เนี่ยเป็นเส้นทางที่
สอง
เจ้าชายสิทธัตถะนะครับลากสังขารตัวเองหอบสังขารตัวเองเพื่อที่จะมายังถ้ำดงคสิริแห่งนี้ครับ ถ้ำดงคสิริเนี่ยอยู่ที่เมืองนารันทานี่แหละครับเมืองนารันทาเนี่ยเป็นเขตหนึ่งที่พระพุทธเจ้าเนี่ยพยายามฝึกตนกับฤาษีต่างๆนานาให้ได้บรรลุธรรมให้ได้เป็นพระพุทธเจ้าให้ได้แต่ก็ไม่สำเร็จครับพระองค์ก็หนีจากกลุ่มฤาษีกลุ่มอาจารย์กลุ่มดาบสต่างๆนั้นเพื่อมาปลีกวิเวกของตัวเองมาสร้างชีวิตตัวเองมาค้นหาตัวเองที่ถ้ำดงคสิริเนี่ยครับถ้ำดงคสิริเนี่ยก็ไม่ไกลจากแม่น้ำเนรัญชราครับแม่น้ำเนรัญชราเนี่ยเป็นแม่น้ำที่เหือดแห้ง มานานแสนนานนับตั้งแต่ก่อนพุทธกาลครับก็คือคำพูดคำว่าเนรัญชราก็คือแม่น้ำแห่งทะเลทรายครับ เราจะข้ามแม่น้ำนี้เพื่อไปยังถ้ำดงคสิริครับถ้ำดงคสิริก็จะมีจุดทรมานตนสำหรับคนในยุคเราครับถ้าคุณสามารถผ่านเส้นทางทรมานตนขึ้นไปยังถ้ำดงคสิริได้คุณจะประสบความสุขจริงๆเลยและสิ่งที่เรามาเจอก็คือนี่ครับสามอย่างก็คือการเดินขึ้นเขาสองการกระเช้าเย้าแย่จากพ่อค้า สาม การที่คุณต้องมุดถ้ำเข้าไปยังข้างในถ้ำดงคสิริสถานที่ทรมานตนของเจ้าชายสิทธัตถะครับ ที่นี่คือถ้ำดงคสิริครับ สถานที่ที่ เจ้าชายสิทธัตถะครับ ที่ตอนที่ออกบวชนะ ยังไม่บรรลุธรรมเนี่ยก็มาฝึกตนที่นี่ครับ ตามคำเชื้อเชิญของฤาษีอดอาหาร อดแล้วอดอาหารนี่เจ็ดวันเจ็ดคืน อดจนตัวเองผอมแห้งแรงน้อย ก็ไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้ครับ ถ้ำดงคสิริเนี่ยก็จะเป็นถ้ำขนาดเล็กๆที่ ความกว้างเนี่ยสี่คูณสี่เมตรเท่านั้น แต่สถานที่ตรงนี้ก็ไม่สามารถที่จะให้ เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยบรรลุธรรมได้ พระองค์เนี่ยก็เลย เสด็จแบบลากสังขารของตัวเองครับ ลากไปข้ามแม่น้ำเนรัญชลาที่ชื่อว่าเป็นแม่น้ำทะเลทรายนี่แหละ ไม่มีน้ำก็ลากสังขารข้ามแม่น้ำเนรัญชลาไปไปยังต้นโพครับ ไปยังคยา เพื่อ บำเพ็ญเพียรบำเพ็ญตบะ ก็ได้บรรลุ ธรรม ได้บรรลุเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าใน วันสิบห้าค่ำเดือนหกครับ นั่นแหละครับ สิ่งที่เราอยากจะไปรู้ไปเห็นในสิ่งที่พระพุทธองค์บอกว่าอย่าเชื่อในสิ่งที่พระองค์พูด อย่าเชื่อในสิ่งที่สอน นั่นก็คือคำพูดที่ว่าการามสูตรครับ เราจะไปเรียนรู้เรื่องการามสูตรกันครับว่าเส้นทางเส้นนี้จริงหรือไม่จริงนี่แหละครับ ถ้าเป็นพุทธแล้วต้องพิสูจน์ให้รู้ว่าสิ่งไหนจริงไม่จริงก็คือเรื่องราวของการามสูตรครับ และเรื่องราวทั้งหมดครับที่คุณได้เห็นได้รับรู้เกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธศาสนาคุณก็สามารถที่จะค้นหาด้วยตัวคุณเองครับ เรื่องราวทั้งหมดนั้นก็คือเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วเมื่อ สองพันหกร้อย ปี ซึ่งไม่มีใครได้เห็นเหตุการณ์นั้นก็เป็นเพียงเรื่องเล่าบอกต่อๆกันมา สิ่งที่ผมพามานำเสนอก็คือคำพูดที่ว่าเราต้องเชื่อในตัวเองตามหลักคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่บอกว่าการามสูตรคืออะไรค้นหาเองด้วยตัวเองครับ เมื่อผ่านการทรมานตนณถ้ำดงคะสิริมาแล้วครับ เราได้ผ่ากวกหนามเราได้ผ่าความทรมาน เราก็พาคุณเดินทางมาสู่การทรมานบนเส้นทางของชาวอินเดียครับ ที่เขาใช้กันเป็นประจำโดยที่พวกเราเนี่ยถ้าเป็นนึกคิดว่าทำไมเขาเป็นอย่างนี้ทำไมไม่เหมือนเราทำไมเขาต้องเป็นอย่างนี้ เราจะได้รู้ครับว่าวิถีชีวิตของชาวอินเดียเป็นยังไงตั้งแต่ สองพันหกร้อย ปีที่แล้วกับยุคปัจจุบันก็ไม่แตกต่างกันครับ เราเลยพาคุณเนี่ย ฝ่าขวากหนามฝ่าวิกฤตของชีวิตแบบชาวอินเดียในยุคปัจจุบันครับไปยังพุทธคยาครับสถานที่ตรัสรู้ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นพุทธคยาที่ศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธทั่วโลกณปัจจุบันนี้ครับ พบกันตอนหน้าครับกับเรื่องราวของศาสนาพุทธเรื่องราวของเส้นทางแสวงบุญที่คุณก็สามารถเดินทางไปได้ เหมือนกันครับ ติดตามต่อตอนหน้าครับ จุดเริ่มต้นคือพุทธคยาแห่งนี้แหละครับ